สวัสดีค่ะ มาพบกับนิยายคลายเหงา by Kawisara กันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง บ่วงสวาท ม่านพรหมจรรย์ ก่อนติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พ่อเลี้ยงครับ เราจับคนที่แอบเข้ามาในคุ้มได้แล้วครับ ลูกน้องที่จงรักภักดีอย่างพิสิทธิ์กดหลังโจรร้ายที่ย่องเข้ามาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ให้นั่งลงเบื้องหน้านิรุต ถอดไอ้โม่มันออกมา ฉันอยากจะรู้ว่าใครที่กล้าแหย่หนวดเสือ เมื่อพิสิทธิ์ดึงหมวกออก ก็เผยใบหน้าหญิงสาวคนหนึ่งที่สวยสะดุดตา นิรุตจำเธอได้ดี เขาเพิ่งเจอเธอเมื่อกี่วันมานี้ นี่เธอ เธอเองเหรอที่กล้าดีเข้ามาในถ้ำเสือของฉัน สโลชาก้มหน้าลง เธอมีท่าทางคับแค้นใจ เธอเข้ามาที่นี่ทำไม มีจุดประสงค์อะไร ชายหนุ่มถามขึ้น แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบจากฝั่งตรงข้าม ฉันถาม ไม่ได้ยินหรือไง ฮะ เขาตรงเข้าไปจับใบหน้าสวยๆนั้น แล้วบีบแรงขึ้น หญิงสาวสะบัดหน้าหนี ผมสลวยสะบัดไปตามแรงเหวี่ยง ว่าไง หรือติดใจรสสวัสดเมื่อวันก่อนเหรอ เลยแอบตามฉันมาถึงที่นี่ เขาคว้าที่ใบหน้าของเธออีกครั้ง ปล่อย เสียงหวานๆเปล่งออกมาจากปากเธอ แต่น้ำเสียงนั้นแข็งกระด้างและดุดัน สโลชาจ้องมองเขา หากเธอไม่ถูกจับมัดแขวนไขว้หลังไว้ เธออยากจะบีบคอเขาให้ตายเสียเดี๋ยวนั้น สายตาที่จ้องเขม็งของเธอตอนนี้ ราวกับเพลิงที่กำลังมอดไหม้ชายหนุ่ม เอาไงดีครับนาย พิสิทธิ์ถามขึ้น เอาไว้ที่ห้องใต้ดิน สั่งคนให้เฝ้าเวรยามตลอดเวลา อย่าให้หนีไปได้ สโลชายิ้มในใจ เธอจงใจให้ถูกจับได้ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง เมื่อพิสิทธิ์ลากหล่อนลงไปในห้องใต้ดิน ซึ่งมันต่างจากที่เธอคิดไว้มาก มันเป็นห้องกระจก ด้านนอกเป็นสระน้ำที่ถูกขุดลึกลงไป บรรยากาศราวกับอยู่ในรีสอร์ทหรู ในห้องใต้ดินเหรอ สิ่งที่สโลชาคิดไว้ มันผิดคาดจริงๆ เธอนึกว่ามันจะเหมือนคุกที่จองจำซะอีก อยู่ในนี้ อย่าคิดหนีไปไหน ไม่งั้นเธออาจจะถูกฉลามหรือปลากินเนื้อที่อยู่ในน้ำนั้นฉีกเป็นชิ้นๆ นี่แสดงว่าไม่ใช่สระว่ายน้ำ แต่เป็นบ่อเลี้ยงปลาอันตรายงั้นเหรอ งั้นที่เธอคิดไว้ มันอาจจะไม่ง่ายเสียแล้ว สโลชาถูกกักขังอยู่ภายในห้องใต้ดิน เธอมองไปรอบๆเพื่อใช้ความคิดและทำตามแผนการ นิรุตต้องโหดเหี้ยมแค่ไหน ถึงจะเลี้ยงสัตว์แบบนี้ไว้ในบ้าน เธอนั่งลงเพื่อใช้ความคิดของเธอต่อ ณ ตอนนี้ชั้นหนึ่งของบ้านกำลังจัดเตรียมงานมั่นของนิรุตและน้ำนิ่ง เสียงอื้ออึงโครมครามด้านบน ดังไปถึงห้องใต้ดิน ทำอะไรกันเสียงดังโหวกเวก หรือว่า สโลชาคิดแล้วก็ยิ้มออกมาอย่างมีเลสไน เวลาผ่านไปทุกอย่างเสร็จสิ้น นิรุตจึงให้พิสิทธิ์ติดต่อไปยังคู่มั่นจำเป็นผู้นั้น แต่ติดต่อยังไงก็ไม่มีใครรับสาย นายครับ คุณน้ำนิ่งไม่รับโทรศัพท์ นิรุตฟังแล้วครุ่นคิด พิสิทธิ์ แกรู้บ้านของคุณวรนุชใช่ไหม ครับนาย งั้นแกลองไปที่บ้านของคุณวรนุช คุณน้ำนิ่งอาจจะอยู่ที่นั่น ได้ครับนาย เมื่อพิสิทธิ์ออกไป นิรุตก็นั่งลงกับโซฟา พร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเอง โถ่เว้ย เพราะไอ้มรดกบ้าๆนั้นเชียว ถึงจะต้องมามั่นหมายกับยายนั่น หน้าตาก็ยังไม่เคยเห็น ล้มเลิกงานก็ไม่ได้ สัญญาบ้าๆเพราะความมากๆของพ่อเลยเชียว ความลุ่มหลงไม่ลืมหูลืมตา ถึงทำให้แม่ต้องทรมานใจ อยู่ดีไม่ว่าดี ก็ไปคว้าผู้หญิงเห็นแก่เงินอย่างยายวรนุชนั่นมาเป็นเมียน้อย จนมันสูบฉีดเลือดเนื้อไปเกือบหมด นิรุตเฝ้าแต่โทษพ่อ และภรรยาอีกคนของเขา ยังดีที่พ่อยังมีสติอยู่บ้าง ก่อนตายถึงได้เขียนพินัยกรรมไว้ แต่ก็ยังมีเงื่อนไขบ้าๆที่ทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนถึงวันนี้ เขาย้อนคิดกลับไปในวันที่เปิดพินัยกรรม หลังจากที่พ่อของเขาตายจากไปแล้ว100 วัน นิรุตกระวนกระวายอยากรู้เนื้อความในพินัยกรรม เพราะเขาต้องการความเป็นธรรมให้กับแม่ ซึ่งเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของผู้เป็นพ่อ เขาอยากรู้ ว่าพ่อของเขายังรักเขาและผู้เป็นแม่หรือไม่ พ่อจะนึกถึงความยากลำบากที่ก่อร่างสร้างตัวมากับแม่หรือไม่ เขาจึงเดินวนไปวนมารอทนายอยู่ที่หน้าบ้านนานสองนาน เมื่อรถของทนายมาถึง เขาก็ปรีไปที่รถแล้วกล่าวเชิญ สวัสดีครับคุณอา นิรุตกล่าวทักทายอย่างเป็นกันเอง เชิญข้างในบ้านก่อนนะครับ เขาเชิญชวนทนายประจำตระกูลเข้าไปที่ห้องรับแขก เป็นไงบ้างนิรุตไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ตั้งแต่คุณปีชาจากไป อาก็ไม่ค่อยได้แวะเวียนมาหาเลย ผมสบายดีครับคุณอา แล้วคุณอาสบายดีไหมครับ อาสบายดี แล้วอาการคุณหญิงเป็นไงบ้าง ตั้งแต่คุณแม่ล้มป่วยตอนคุณพ่อเสีย อาการก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีหมอกับพยาบาลมาดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็อาการก็ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆขยับปากได้แล้ว ขยับมือได้บ้างแล้วครับ แล้ว โอภาสทนายประจำตระกูลกำลังจะเอ่ยถึงวรนุช ก็ได้ยินเสียงหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นมา สวัสดีค่ะคุณทนาย ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ วรนุชเดินเข้ามาในชุดกึ่งราตรีสวยสง่า โอภาสหันไปกล่าวทักทาย สวัสดีครับคุณวรนุช วันนี้คุณสวยจังเลยนะครับ ก็วันนี้วันดี ก็ต้องแต่งตัวสวยเป็นพิเศษหน่อยสิคะ คุณทนายมาตรงเวลาดีนะคะ ครับ เรื่องสำคัญแบบนี้ ผมต้องรีบมาครับ ถ้าหากว่ามาคบกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทนายโอภาสอ่านข้อความในพินัยกรรมไปเรื่อยๆ ใจความสำคัญคือ บ้านและทุกอย่างในคุ้มหลังนี้ คุณหญิงโสภาภรรยาคนแรกเป็นผู้ครอบครอง ส่วนบริษัทและอสังหาอีกส่วนหนึ่งเป็นของนิรุต ส่วนวรนุชได้บ้านและที่ดินแถบชานเมือง คุณอาครับ คุณพ่อมีอสังหาและที่ดินมากกว่านี้นะครับ ใช่ครับ เนื้อความสุดท้ายคือที่ดินมูลค่าหลายพันล้าน และสร้อยเพชรประจำตระกูลมูลค่าหลายร้อยล้าน จะเป็นของคุณหญิงโสภาและคุณวรนุชครับ คืออะไรครับคุณอา คืออะไรคะ ทั้งนิรุตและวรนุชก็ถามขึ้นมาพร้อมกัน คือ คุณปรีชาเขียนกำกับไว้ว่า คุณวรนุชและคุณโสภาจะได้ที่ดินเท่ากัน แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ทายาททั้งสองฝ่าย นั่นคือคุณนิรุตและหลานสาวของคุณวรนุชแต่งงานและอยู่กินกันเป็นเวลา2 ปีครับ ฮะ อะไรนะคะ ทั้งคู่ต่างตื่นตกใจ หากผมจำไม่ผิด คุณท่านเคยบอกว่า ทรัพย์สินนี้เกิดจากการร่วมแรงของคุณท่านและภรรยาทั้งสองคนร่วมกันสร้างมา ท่านจึงรักและห่วงแหนเท่าๆกัน ดังนั้นจึงอยากให้ที่ดินผืนนี้รวมเป็นผืนเดียวกัน โดยที่ท่านเห็นว่าหนูน้ำนิ่งเป็นเด็กที่น่ารัก ท่านจึงอยากให้ครองคู่กับคุณนิรุตครับ เหตุผลอะไรของคุณพ่อไม่เข้าท่าเลย แสดงว่าท่านไม่เคยไว้ใจผมสักนิดเลย อย่าคิดอย่างนั้นสิครับคุณนิรุต ท่านคงมีเหตุผลของท่านเอง คุณน้ำนิ่งก็น่ารักดีนะครับ คุณน่าจะเคยเจอกันแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆ ยังไงผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับคุณอา นิรุตเอาแต่ตีโพยตีพาย เพราะไม่อยากแต่งงาน แต่ตัวดิฉันเองไม่ขัดนะคะ ยายน้ำนิ่งก็ถือเป็นทายาทของดิฉัน ตั้งแต่เธอสูญเสียพ่อแม่ ฉันก็รับดูแลในฐานะผู้ปกครองมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เรียนจบแล้ว ไม่นานก็น่าจะกลับมา เรื่องแต่งงาน ฝั่งดิฉันไม่ได้มีข้อแม้อะไรค่ะ ถึงแม้น้ำนิ่งจะอยู่ในการอุปการะของป้า แต่เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดกับตาและยายเป็นส่วนใหญ่ หลังจากเรียนจบปริญญาตรี เธอก็ไปเรียนต่อที่ปริญญาโทที่ต่างประเทศทันที แต่ผมติด ผมไม่เคยพิสมัยยายน้ำนิ่งอะไรนั่นสักนิด งั้นแสดงว่าหากคุณไม่ทำตามความประสงค์ของคุณพ่อ อย่างนี้ดิฉันก็มีสิทธิ์โดยชอบธรรมสิคะคุณทนาย ทนายโอภาสหันมามองหน้านิรุตเพื่อให้หยุดและตรึกตรอง สายตาของเขานั้นราวกับสะกดจิตของชายหนุ่มให้หยุดนิ่ง นิรุตเอาว่ากลับไปคิดก่อนดีกว่านะ ว่าจะเอายังไง หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองคนไม่ปฏิบัติตามที่คุณปรีชาได้กล่าวไว้ในพินัยกรรม ที่ดินพันล้านนี้ และสร้อยประจำตระกูล คุณปรีชาจะมอบเป็นสาธารณกุศลทั้งหมดครับ ฮะ อะไรนะ แล้วสิ่งที่ฉันร่วมสร้างกับเขามาล่ะ จะยกให้คนอื่นได้ยังไง ฉันไม่ยอม คุณอาครับ ผมว่าคุณพ่อทำเกินไปแล้วนะครับ ในเมื่อมันคือสิ่งที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยความเหนื่อยยาก แล้วจะตกไปสู่คนอื่นได้ยังไง อาถึงบอกให้ตั้งสติ แล้วคิดให้ดีไง แต่นี่มันคือชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่ละคร ที่จะสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมา แล้วให้มันหายไปได้อย่างนี้ มันเป็นไปแล้วไงครับ ในเมื่อความประสงค์ของคุณปรีชาเป็นอย่างนี้ เราก็คงจะต้องทำตาม ฉันก็ไม่ยอม คุณปรีชาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง แล้วฉันจะทำยังไง นิรุตเดินออกจากห้องไปทันที เขาตึกตรองไต่ตองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันต้องเป็นความฝัน มันไม่ใช่ความจริง เขาพร่ำบ่นกับตัวเอง และเดินวนไปในห้องนั่งเล่น เขาครุ่นคิดอยู่นาน แล้วก็ต้องตื่นจากภวังค์ ฉันไปคิดทบทวนมาแล้ว งานแต่งงานมันก็ต้องเกิดขึ้น เพราะฉันไม่ยอมยกสมบัติให้คนอื่นหรอก ฉันเหนื่อยสายตัวแทบขาด กว่าจะเคียงบ่าเคียงไหล่ช่วยพ่อเธอสร้างมันขึ้นมาได้ แต่ฉันพลาดเองที่ไว้ใจ ไม่คิดว่าพ่อของเธอจะสลักหลังที่ดินไว้เพียงคนเดียว ว่าไง จะแต่งงานและแบ่งสมบัติ หรือจะยกทุกอย่างที่ควรเป็นของฉันกับแม่ของเธอเป็นการกุศลล่ะ วรนุชมองหน้านิรุตชายหนุ่มใช้กำปั้นทั้งสองทุบไปที่โต๊ะ เขาก้มหน้าราวกับยอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อคิดได้ก็เงยหน้ามองผู้หญิงสูงวัย ที่เขาไม่เคยคิดจะแลตามองสักครั้งตั้งแต่ที่หล่อนก้าวเข้ามาเป็นเมียคนของพ่อ ก็ไม่เลวนะ แต่บอกไว้ก่อน ผมไม่มีอะไรเสียหาย แต่หลานคุณนั่นแหละ ถ้าทนผมได้ ก็ทนไป จากนั้นเขาก็หัวเราะในลำคอและเดินจากไป วรนุชแอบยิ้มที่มุมปาก อย่างนี้สิที่เธอชอบ เพราะเท่ากับว่าเธอจะไม่ได้แค่ครึ่งหนึ่ง แต่อาจจะเหมารวมทั้งหมดก็ได้ หากนิรุตกับน้ำนิ่งเกิดรักกันขึ้นมาจริงๆ เกิดเป็นฉันนี่มันดีจริงๆ มีแต่สิ่งที่ดีๆ โอกาสดีๆอยู่ตลอดเวลา วรนุชพูดแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาน้ำนิ่งทันที น้ำนิ่งหลานรักของป้า ช่วยป้าด้วย ต้นสายส่งเสียงสั่นเครือทันที เมื่อรู้ว่าอีกฝั่งรับโทรศัพท์ ป้าคะ ป้าเป็นอะไรคะ ใครทำอะไรป้า น้ำนิ่งสาวสวยหน้าคมถามผู้เป็นป้าด้วยความห่วงใย ป้า ป้าไม่รู้จะอธิบายยังไง ป้าไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากหนู ป้าคะ ป้าดูแลน้ำนิ่งมาตั้งแต่เด็ก ให้ความรักและการดูแลน้ำมาตลอด ป้าบอกน้ำมาเถอะค่ะ น้ำช่วยได้ทุกอย่าง น้ำยินดี น้ำจะช่วยป้าจริงๆเหรอ ค่ะ น้ำพร้อมช่วยป้าค่ะ คือในพินัยกรรมของคุณปรีชา ท่านจะยกที่ดินกับสร้อยประจำตระกูล ที่ราคารวมหลายพันล้านบาท ให้กับป้า แต่มีข้อแม้ว่า น้ำนิ่งต้องแต่งงานกับคุณนิรุตและอยู่กินกับเขาเป็นเวลา2 ปี อะไรนะคะป้า คุณนิรุตไหนคะ คุณนิรุตลูกชายของคุณปรีชา ป้าเข้าใจนะลูก ป้าเข้าใจน้ำนิ่ง หากเป็นป้า ป้าก็คงทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน และป้าเองก็ไม่เข้าใจหรอกนะ ว่าคุณปรีชาคิดอะไรอยู่ตอนที่เขียนพินัยกรรม แต่ท่านน่าจะไตร่ตรองไว้ดีแล้ว ถ้าน้ำนิ่งไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะลูก ป้าเข้าใจ ป้ารักหนูที่สุดนะลูกนะ น้ำนิ่งชะงักตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่แต่เมื่อเสียงสะอื้นของอีกฝ่ายดังขึ้นเธอจึงฝืนใจตอบกลับคุณปีชาเอ็นดูน้ำนิ่งมาตั้งแต่เด็ก คุณป้าเองก็เปรียบเสมือนแม่ของน้ำ เรื่องแค่นี้น้ำทำได้ค่ะ แต่น้ำลูกนี่คือความสุขทั้งชีวิตของหนูเลยนะ คุณป้าคะไม่เป็นไรหรอกค่ะ อะไรที่ทำให้น้ำได้ตอบแทนคุณป้าได้ น้ำยินดีค่ะ โถลูกเอ้ย ป้าเป็นห่วงหนูนะลูก น้ำรักคุณป้ามากนะคะ อาทิตย์หน้าน้ำก็จะกลับเมืองไทยแล้ว น้ำจะรีบไปกับคุณป้านะคะ หนูก็ไม่อยู่กับป้าเลยสิลูกคุณปีชาให้บ้านแถบชานเมืองให้กับป้า ป้าจะย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่นี้แล้ว อยู่ที่นี่ก็มีแต่คนใจร้าย ตั้งแต่คุณปีชาจากไป ป้าไม่เคยมีความสุขเลย ลูกชายเขาก็ร้ายคอยพูดทำลายจิตใจป้ามาตลอด ป้าทนไม่ไหวแล้ววรนุชล่ำไห้ออกมาราวกับจะขาดใจ คุณป้าคะ อย่าร้องนะคะ น้ำจะรีบกลับไปค่ะ เมื่อวางโทรศัพท์วรนุชก็ปาดน้ำตาแล้วเดินยิ้มร่าขึ้นไปบนห้อง เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของนวลคนรับใช้แสนซื่อสัตย์ของโสภานวลมองตามวรนุชแล้วเบะปาก ใครกันแน่ที่โดนรังแกใครกันแน่ที่ใจร้าย ที่คุณหญิงต้องมาเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คุณวรนุชนั่นแหละนวลคิดแล้วก็คับแค้นใจเป็นอย่างมากแต่สิ่งหนึ่งที่ค้างในใจเธอ คุณปีชาเขียนพินัยกรรมที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้จริงเหรอ ชีวิตทั้งชีวิตของลูกชายต้องเอาไปผูกไปพัวพันกับคนในตระกูลที่เขาไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ นวลพยายามคิดหาคำตอบคุณท่านรู้อยู่แล้วว่าคุณนิรุตไม่ชอบคุณวรนุชแม้แต่จะมองเต็มตายังไม่อยากจะมอง เป็นไปได้ยังไงที่จะให้ไปแต่งงานกับหลานสาว นี่มันพรากความสุขทั้งชีวิตของลูกชายเลยนะ นวลพยายามคิดหาเหตุผล คิดแล้วคิดอีกก็คิดไม่ตกสักทีจึงเดินเข้าไปในครัวด้วยสีหน้าที่กังวล3 วันต่อมาวรนุชย้ายออกจากคุ้มใหญ่หลังนี้พร้อมกับสาวใช้ผู้ซื่อสัตย์ของเธออีก2 คน ท่าทีของเธอดูเหมือนไม่อาวรณ์เคหสถานสักนิด ในเมื่อบ้านหลังใหม่ที่จะเป็นมรดกตกทอดก็ใหญ่ไม่แพ้กับบ้านหลังนี้ ก่อนที่จะไปเธอจึงแวะไปหาโสภา ที่นอนลืมตาปริบๆแต่ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ คุณพี่คะ หายไวๆนะคะ แล้วฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆวรนุชมองด้วยสายตาสีหน้าที่เย้ยหยัน ด้านโสภาแม้จะบังคับปากให้พูดไม่ได้เธอก็มองด้วยสายตาที่เดือดดาลเธอโกรธจนน้ำตาไหลเมื่อร่างกายไม่เป็นใจ โถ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  คุณพี่คะไม่ต้องคิดถึงน้องขนาดนั้นก็ได้ ยังไงน้องก็จะกลับมาทวงคืนทุกอย่างอยู่แล้ว รวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยเธอวางสีหน้ายิ้มแย้มแล้วกระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยชัยชนะ และด้วยความเย้ยหยัน โสภาหลับตาด้วยความเครียดแค้นปล่อยให้น้ำตาระบายออกมาแทนความรู้สึก น้องไปแล้วนะคะคุณพี่ พูดเสร็จ เธอก็สะบัดหน้าเดินออกไป แล้วปิดประตูดังปัง ทันใดนั้นนิรุตก็ออกจากห้องมาพอดี คุณเข้าไปทำอะไรในห้องแม่ผม ฉันแค่มาลาคุณพี่เฉยๆ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป ฉันมีสิทธิ์มากกว่านี้อีก เธอคอยดูสิ นิรุตมองตามหญิงวัยกลางคนผู้นั้น อ้อ อย่าลืมสัญญาเรานะ พูดเสร็จ เธอก็เดินออกจากบ้านไป นิรุตรีบเข้าไปดูโสภา คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ โสภากระพริบตา แต่คราบน้ำตายังเปื้อนใบหน้า นิรุตสงสารผู้เป็นแม่จับใจ แต่ก็ดีแล้วที่วรนุชออกจากบ้านไปได้ แม่ครับ กลางเดือนหน้าผมต้องแต่งงานแล้ว ผมต้องทำตามที่พ่อได้เขียนไว้ในพินัยกรรม แล้วผมจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นของเราอีกครั้งนะครับแม่ โสภาจ้องมองหน้าลูกชาย ดวงตาของเธอตอนนี้มีคำถามมากมาย คือผมต้องแต่งงานกับหลานสาวคุณวรนุชนะครับ ตามที่พ่อเขียนไว้ในพินัยกรรม แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดการได้ โสภาน้ำตาไหลอีกครั้ง เธอสงสารลูกชายจับใจ หากวันนั้นเธอตัดสินใจตัดขาดจากปรีชา ตั้งแต่วันที่เขานำวรนุชเข้าบ้านมา ลูกชายของเธอก็คงจะไม่ทรมานแบบนี้2 อาทิตย์ต่อมา ข่าวการกลับมาของน้ำนิ่งมาถึงหูของนิรุตพิสิทธิ์ แกไปสืบมาสิว่าใหญ่นั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แต่วันนี้ฉันมีนัดลูกค้า คงกลับดึก แกช่วยตามเรื่องให้หน่อยนะ ครับนาย ผมจะรีบดำเนินการให้ครับ นิรุตพูดเสร็จ เขาก็รีบขับรถไปที่คลับไนท์ใจกลางเมืองที่นัดลูกค้าไว้ เขาพูดคุยธุรกิจและจิบไวน์จนเริ่มมึนเมา มีหญิงสาวสวยหน้าตาดีคนหนึ่งมาให้บริการอยู่ข้างๆ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เขาอยากจะดื่มเพื่อให้ลืมทุกอย่าง เมื่อดื่มมากเข้า เขาก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขายั้งตัวเองไม่อยู่ และควงหญิงสาวผู้นั้นไปที่ห้องรับรองของแขก เขารุกเร้าหล่อนเพื่อที่จะระบายเพื่อให้หายความกังวล กลิ่นกายของหล่อนช่างยั่วเย้าทำให้อารมณ์ความรู้สึกยิ่งคุกรุ่น หญิงสาวไม่ขัดขืน ราวกับยินยอมให้เขาเร้าโลมอย่างสาแก่ใจ จนกระทั่งรุ่งเช้า เขาตื่นขึ้นมาในห้อง เขาพยายามมองหาสาวสวยที่พร้อมใจให้เขาสนองตัณหาเมื่อคืน แต่กลับไม่เจอเสียแล้ว กลิ่นกายและใบหน้าของหล่อนยังคงติดตรึงเขาอยู่ จนกระทั่งเขามาเจอเธออีกครั้ง ในสภาพของนางโจรที่แอบเข้ามาในบ้านเขาอย่างมีพิรุธ เขาได้กักขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน โดยมีลูกน้องคอยเฝ้าอยู่24 ชั่วโมง เขาพยายามพูดพยายามถามเธอเท่าไหร่ เธอก็ไม่ยอมตอบ เขาจึงกักขังเธอไว้ เพื่อรอพิธีมงคลให้ผ่านพ้น จึงจะเรียกเธอมาพูดคุยอีกที ก่อนวันมั่น เขาพยายามติดต่อน้ำนิ่งตามเบอร์ที่วรนุชให้มา แต่ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ เขาจึงให้พิสิทธิ์ไปตามหาที่บ้านของวรนุช เมื่อพิสิทธิ์ไปถึง วรนุชก็มีท่าทีกระวนกระวาย แจ้งว่าเครื่องของน้ำนิ่งที่บินกลับไทยดีเลย์จนตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง แต่ยังไงงานมั่นก็ต้องจัดขึ้น เธอจึงติดต่อกับนิรุตทันที คุณนิรุธคะ ดิฉันติดต่อน้ำนิ่งไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไงข้อตกลงของเราก็ยังคงต้องทำต่อนะคะ งานพรุ่งนี้ล้มเลิกไม่ได้ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง นิรุธเริ่มถามต่อ ฉันจะหาคนมาในนามของน้ำนิ่ง นิรุธนิ่งเงียบ คุณวรนุชไม่ต้องหาหรอกครับ ผมมีคนแล้ว เอ้า อย่างนี้ฉันก็เสียเปรียบนะสิ มันควรจะต้องเป็นฉันที่จัดการไม่ใช่หรอ ไม่ใช่คุณ ก็แค่งานมั่นเล็กๆไม่ใช่เหรอครับ แล้วก็เริ่มพรุ่งนี้แล้ว คุณหาคนมาทันเหรอครับ วรนุชนิ่งเงียบไป ตอนนี้เธอมืดแปดด้าน เอาอย่างนี้ไหมครับคุณวรนุช ในเมื่อจุดหมายปลายทางของเราคืออันเดียวกัน งานมั่นก็เป็นแค่งานเล็กๆ แล้วอีกอย่างงานแต่งก็อีกตั้ง1 เดือนกว่าจะถึง ป่านนั้นหลานสาวคุณคงจะกลับมาแล้วมั้งครับ เชื่อผมสิ แก้ขัดไปก่อน แล้วหลังงานค่อยว่ากัน วรนุชได้แต่ถอนหายใจ น้ำนิ่งผิดคำพูดกับเธอได้ยังไง เธออยากจะกรีดร้อง ตามนี้นะครับ นิรุธพูดแล้วก็วางสายทันที พิสิทธิ์รีบขับรถกลับมา นายครับ แล้วจะทำยังไงต่อครับ งานจะเริ่มพรุ่งนี้เช้าแล้ว แกไปรับชุดเจ้าสาวที่ร้านตามที่ฉันบอกมาแล้วใช่ไหม ครับนาย งั้นต่อไป ก็แค่ไปเอาตัวนางโจรสาวนั่นมาแปลงโฉม จะดีแล้วครับนาย ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้แล้ว นิรุธพูดและยิ้มอย่างมีเลสไน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ในเมื่อโจรสาวกลับกลายเป็นคู่มั่นสาว อย่างที่ไม่ทันตั้งตัว การแบ่งสมบัติจะจบลงด้วยดีหรือไม่ ฝากติดตาม บ่วงสวาท ม่านพรหมจรรย์ จากช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara ในตอนต่อไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ช่องนิยายคลายเหงา เป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ